สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สี่ กับ เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะ เริ่มต้นแต่ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด นะ จับคู่ก็ห้าแปดกับสี่เจ็ด ห้าสี่กับแปดเจ็ด สี่แปดกับห้าเจ็ดนะคะ เลขคู่ก็สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง สี่แปดหก สี่แปดแปดนะคะ เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าเก้าเนาะ เจ็ดแปดเจ็ด สามเจ็ดห้า สี่แปดสอง สามเจ็ดแปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่ายหนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้านะ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่ห้า สองห้าหนึ่ง ห้าสี่สอง หรือจะหนึ่งห้าสองก็ได้เด้อ เอาทางขวาง หนึ่งสี่สอง หนึ่งห้าสอง ห้าสี่สอง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ก็หนึ่งสี่กับสองห้า หนึ่งห้ากับสองสี่ หนึ่งสองกับสี่ห้าเนาะ เช้ากับบ่ายสี่กับห้ามาเหมือนกันนะคะ ต่างกันแปดกับเจ็ด หนึ่งกับสองเนาะ โชคดีทุกคนนะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ